ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ ร้านนี้ครับขายข้าวมันไก่นะครับบะหมี่เป็ดเป็ดย่างหมูกรอบ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะนะครับโอ้โหร้านนี้ครับชื่อครับเจินเจินนะฮะที่ร้องเพลงไปเมื่อกี้นะครับเราก็ร้องเพลงพร้อมกันนะเนี่ยไอ้บ้าอวยตัวเองมาครับหมูกรอบนะฮะเป็นแบบว่าหนังกรอบไม่ได้กรุบกรับจนแบบโอ้โหเสียงสนั่นลั่นเมืองนะครับเนื้อก็นุ่มๆฉ่ำๆนะครับไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับต่อไปครับเป็นเป็ดย่างครับดูจากภาพแล้วเป็นไงชุ่มฉ่ำน้ำสุดๆนะครับมีแถมถั่วลิสงมาให้กินคู่ด้วยนะครับอร่อยสุดยอดไปเลยนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับเป็ดย่างฉ่ำๆเนื้อนุ่มๆนะอร่อยมากๆนะครับต่อไปนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะครับนี่เป็นแบบเกาเหลานะครับไม่ใส่เส้นฮะลูกชิ้นเน้นๆเต้าหู้เนื้อๆนะครับดูเต้าหู้ซะก่อนใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ไงอ้าปากงับคำเดียวไปเลยงับ เต็มคำเน้นๆนะครับร้านนี้ครับ